มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
มา <laughs> จระเข้ ไอวี่ขอบล็อกหน่อย บล็อกละหมด ไอวี่ต้องล่วงแน่
ว้าย
นั่นไง เราต่อแบบนี้แหละ เฮ้ย เสียงมาจากไหนอะ
ใช่
ลองดูใต้โซฟาก่อน
เสียงมาจากไหน
แล้วว่า น่าจะอยู่ในกล่องนะปุ๊บ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้
แต่ทำไมฉันได้ยินมาจากฝั่งนี้อ่ะ น่าจะอันนี้แหละ
ใช่ใช่
เออตรงนี้เหรอ
อะไร มันคืออะไรเนี่ย
เสียงมันดังขึ้นอ่ะพอเอาออกมา
อยู่ในกล่องเบากว่าอยู่ข้างนอกอีกเนาะ
ใช่
ลองใส่กับเข้ากล่อง เงียบเงียบเงียบลงขึ้นเรื่อยๆ
แต่ฉัน
เอ้ย โอ้โห
ดูทาง
จัดแนวนี้โอเคไหม อ่ะ นั่นแหละ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟเราว่าน่าจะพอแล้วนะ
มันเบาลงอ่ะแต่มันก็ยังมีเสียงอยู่อ่ะ
เริ่มจากถุงผ้า เข้าไปเจ้าหุ่นยนต์น้อยปุ๊บอุ้ย
เบา
เบาใช้ได้ ลองเอาไปใส่ใน
กล่องโอ้ย
กล่องพลาสติก
เร็ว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 
เบาอยู่นะ
เบา
ไอ้กล่องเบากว่าถุงผ้า ต่อไป
ตะกร้าหวาย ปิด
อันนี้ดังอยู่เหมือนกันนะต่อไปกล่อง
ด้วย ดิ้นมันดิ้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 น นี่เดิน ดูซิมัน
เสียงดังนะ ตะกร้าหวายดังกว่ากล่อง
เบาที่สุดคือกล่องพลาสติกลำดับที่2คือถุงผ้า
คือถุงผ้าลำดับที่
ลำดับที่3คือกล่อง
3กล่อง ลำดับที่ 4
ลำดับที่ 4คือตะกร้าหวาย
หวาย ตะกร้าหวายมันดังออกมาที่สุดเพราะว่าอะไร
มันมีรูเป็นล้านรู
กล่องกระดาษมี4รู โอ้ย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 
โอ้
กล่องพลาสติกมันไม่มีรูดู
แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าเสียงไหนเบาหรือดังกว่ากัน
แล้วให้เอาหุ่นลงไปแล้วเราค่อยพับ ตอนนี้ยังไม่เงียบพอ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาใส่ในนี้
แล้วก็เอาอันนั้น
นี่
นึบแล้ว
มีแต่แบบ
เบา
นิดเดียวมาก ใช่ เพราะว่ามันโดนหลายๆอันทับกัน
นี่เหรอ โอ๊ยมาเลย
เรียบร้อยอึ๊บแล้วก็กล่องตรงนี้
อ่ะมันนี่
ไม่มี เงียบ เราทำได้แล้ว
เย้ เสียงจากหุ่นยนต์ตัวเดียวกันทำไมเราถึงไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันนะ
เสียงที่เราได้ยินจะเป็นคลื่นแบบนี้ มันเดินทางเข้าไปในหูของเราทำให้ได้ยินเสียง กล่องพลาสติกไม่มีรู คลื่นเสียงก็จะผ่านออกมาได้น้อย หูของเราก็เลยได้ยินเสียงเบามากๆ ถุงผ้ามีรูเล็กๆแบบนี้ เสียงลอดผ่านไปได้นิดหน่อย กล่องกระดาษที่มีรูใหญ่ เสียงผ่านได้สบายๆ ตะกร้ารูทั่วตัวแบบนี้ เสียงผ่านไปได้สบายๆ เสียงที่เราได้ยินก็เลยดังกว่านี่เอง
เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ของพวกนี้กำลังส่งเสียงออกมาด้วยนะ ได้ยินไหม
เสียงมันเบามาก
เราได้ยินไม่ชัดอ่ะเพราะมีของกั้นอยู่ แต่เราก็มีเครื่องช่วยฟังเสียงที่พิเศษสุดๆด้วยนะ
ใส่เข้าไป
พันแน่นๆเลย
โอ้ยระบายยากสุดๆไปเลย
เสริมสีฟ้าสักนิดหนึ่ง
ไปตรงกลางนิดนึงขยับนิดนึงขวานิด ได้ยินเสียงตึบตับตึบตับ คล้ายๆเขาว่าแกงจืด มันดังติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอกติ๊กตอกอ่ะ หัวใจ
แล้วว่าเราฟังเสียงตรงนี้ที่ท้องมีเสียงด้วย เสียงเหมือนหัวใจ
มือ
แล้วในตู้ปลาแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าจะได้ยินเสียงอะไรบ้างนะ
ผมอยากเป็น นักวิทยาศาสตร์ ผมอยากสร้างนมวัวสูตรพิเศษที่ให้ผมและเพื่อนๆกิน และพวกเราจะตัวสูงขึ้นสูงขึ้น พร้อมทั้งร่างกายแข็งแรง เด็กๆทุกคนจะได้สุขภาพดีกันหมดเลยครับ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ